วันนี้ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ นักแข่งขัน เปตองที่มาเล่นวันนี้ก็นี่คือรอบสอง รอบแรกผ่านพ้นไปตกรอบแล้วก็ตกไป เดี๋ยวผมจะให้ชมเป็นบางคู่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมจะพาชม เปตองคู่ตัดเข้ารอบ สายบนครับ ระหว่าง ปังเสี่ยหมีตีผิดอันนี้เขาบอกว่าเสี่ยหมีครับที่ ตีแม่นๆผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน ครับ ตีลูกสองถูกครับ มีเสี่ยหมีมี ดาบทินหรือหมวดทินกับพี่จุ๋มทีมเดียวกัน อีกทีมหนึ่งก็มีพี่ดำพี่ชิดแล้วก็พี่ลี พฤกษาสิบสองประมาณนั้นครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงพี่จุ๋มเข้ามา ลูกนี้ก็เข้าดีพอสมควร แต่ว่าลูกหมดไปสามลูกแล้วเอแต่อีกฝ่ายของพี่ดำ
เหมือนแกนจมนั่นแหละมองไม่เห็นก็ต้องยก
อภิชิตตี หลุดสองลูกลูกกลายเป็นเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้ มาดูบรรยากาศสีสันก็เล่นไปสนุกไปนะครับ พี่ดำต้องเข้ามาคุมครับตอนนี้เพราะลูกลูกเสียเปรียบครับ ดูนะครับการเข้าเขาจะพยายามเข้าช่วยลูกล่างจะได้ผลแค่ไหนดูนะครับ ปัง เข้าดีก็อย่างน้อยก็ไล่ลูกตีของ หมวดทินไปสองลูกแน่ๆของพี่ดำ ถึงจะ ไล่ได้ไม่หมดแต่ว่าก็เสียได้เยอะอุ๊ย โอ้โยนมาเหมือนเหมือนจะผิด พี่ดำต้องเข้ามาคุมอีกลูกหนึ่งครับจะดูนะครับ การเข้าเขาจะพยายามช่วยลูกข้างล่างนี้ด้วยโอ้โหเข้าดีมาก จะได้แต้มหรือไม่อยู่ที่ลูกตีของหมวดทินนี่ครับโอ้โยนมาไม่สวยแต่ตีได้ครับ ตอนนี้ได้แต้มหนึ่งแล้วครับพี่จุ๋มจะเข้ามาแต้มที่สองเพียงชนะลูกล่างมาก็จะเป็นสองแต้ม ได้ไหมสาม เขาบอกว่าสามแต้มครับ อันนี้คือหัวที่สองครับพี่จุ๋มจะขึ้นมาของการแข่งขันเปตองงานวันเกิด birthday ตาแจ็ค ลูกนี้ออกครับโดนหินปิ้นออกไปแล้ว ตอนนี้พี่ลีพฤกษาสิบสองจะเข้ามาครับลูกแรกพี่จุ๋มเข้าออกไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเข้าสวยพอสมควรเข้าดีมาก พี่จุ๋มจะเข้ามา เปลี่ยนได้ไหมโอ้เปลี่ยนได้ด้วยครับ อ่า ลูกนี้พี่ชิดจะตีครับ ตีถูกก็คือตัดแต้ม ปั้ง ด้วยจอดนี่เสี่ยเมจะเข้ามาครับดูลูกเข้าครับ โอ้เขาโอ้ยเข้าหลุดเหมือนกันครับเปตอง อันนี้ครับ อ่าลูกนี้เปลี่ยนครับ พี่ชิดต้องตีตีเพื่อ เพื่อหนึ่งแต้มในแน่ๆถ้าติดมาจะลำบากปั้งอู้ พี่ชิดตีผิดแล้วครับ ดูพี่ดำจะตีนะครับถ้าจอดจะได้เปรียบแล้วก็ จะได้สองแต้มที่อยู่ในสนามดูลูกตีพี่ดำก่อนนะครับ ปั้ง โอ้ตายด้วยตายตายพี่ลีจะเข้ามาจะตัดแต้มได้หรือเปล่าดูนะครับ ไม่ถึงด้วยเสียเปรียบลูกเยอะตอนนี้เสียเปรียบสองลูกครึ่งสามลูกในสนามก็เหยียดสองรอบแล้วนี่ เดี๋ยวพี่ดำจะเข้ามานะครับจะเข้า เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนได้แน่ๆแต่ของหมวดทินเหลืออยู่สองลูกเขาตีโดนแน่ๆดูนะครับว่าเขาจะเสียกี่แต้ม โอ้โหเข้ามาช่วยสองครับ ลูกนี้เขาตีตีไล่แน่ๆครับตีโดนทั้งสองลูกก็ทางลูกจอดนะเอาแต่ อันนี้หมวดทินก็จะตีใหม่นะครับ ตีลูกดำโยนมาแม่นด้วย สองแต้มกับลูกจอดนะครับ อันนี้คือหัวที่สามรังที่สามครับพี่จุ๋มจะขึ้นมาแต้มนำเข้าไปตองดีมาก ดีจัดดีเกินลูกนี้ถ้าแก่นออกจะไม่มีใครได้แต้มครับไม่ออก เฮ้ยกลายเป็นดีจัดดีเกินตามมาให้ลูก พี่ลีจะเข้ามาครับ โอ้ลูกนี้เข้ามาเปลี่ยนครับ เปลี่ยนสวยเหมือนกันครับ จะดูทางมันก็จะแก้เกมกันยังไงดูก่อนโอ้ตีได้ทั้งสองมือเขาให้หมวดทินตีแล้วครับโอ้โหตีแม่นมากตีแม่น นี่พี่ลีจะเข้ามาครับจะเข้ามาเปลี่ยนไหมลูกนี้โอ้ ไม่เปลี่ยนบนได้อยู่ครับ พี่ชิดจะตีไล่ดูก่อนนะครับว่า ก็จะตีลูก ตั้ง จอดเหมือนกัน อันนี้ผมไม่รู้เขาจะตีหรือจะเข้านะครับดูก่อน หรือเขาแซวกันเล่นเขาตีจริงๆครับเพราะว่าลูกเขาเรียกเยอะตุ้ม สุดยอดอันนี้เขาตีได้สองมือเขาตีไล่เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ดำเข้ามาเดี๋ยวเหลือ เหลือพี่หมีครับเหลือเสี่ยหมีเขา ให้ดูรอลูกตีเสี่ยหมีนะครับ อันนี้รอดูลูกตีของเสี่ยหมีครับ ถ้าตีโดนทั้งสองลูกจะได้เยอะเลยในสนามกองอีกเป็นพลึบ ดูนะครับว่าใครจะพลาด เตรียมเข้าวงเลง เตรียมตัวลอยลูกมา ตั้งออกตีรถเปล่าครับลูกนี้เสีย เสียดายตีรถเปล่าเนื่องจากเป็นเล่นโอเพ่นแจนออกเขาไม่เสียแต้มครับ อันนี้เป็นรางที่ห้าหัวที่ห้านะครับ หัวเมื่อสักครู่ไม่มีใครได้แต้มเนื่องจากเสี่ยหมีตีไปโดนเจนออก พี่จุ๋มเข้าไปตองดีมาก พี่ชิดจะตีตีโดนก็ ปั๊บ ไม่ตายด้วยครับ ก็แค่ออกนิดนึง พี่ลีจะเข้ามาเพื่อตัดแต้ม ไม่เปลี่ยนเลยครับห่างมากลูกนี้ พี่ลีจะเข้ามาครับ อืมไม่ถึงเลย ที่จะดูนะครับว่าเขาจะตี จัดหรือตีลูกตีตัดครับ อันนี้ลูกเหลือในมือเยอะมาก จะดูลูกที่จุ่มเข้ามา เหมือนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่แน่ใจ พี่ดำจะเข้ามาเหมือนจะเข้าช่วยลูกล่างดูนะครับว่า เขาจะช่วยได้ไหมช่วยลูกล่าง อู้ไม่ได้หลุดออก ลูกนี้เหมือนพี่ดำจะตีตัดแต้มครับก็ตีไม่ให้เกมเพราะว่าถ้าตีออกลูกในสนาม จะเหลือไม่ครบครบเกม ดูนะครับว่าตีตัดแต้มโดนไหม โอ้ได้เสีย ก็ตัดสินใจเข้าเอาครับ เราจะเข้าเอาทั้งหมด ดู เขาเข้ามาเข้าดีด้วย <laughs> สี่แต้มครับคะแนนนำไปเก้าต่อศูนย์แล้ว อันนี้เป็นรางที่เจ็ดแล้วนะครับของการแข่งขันเปตองวันเกิดท่านแจ็คนี่นะแจ็คแจ็คนี่ครับ โอเพ่นครับ โอเพ่นไม่ใช่วันเกิดเขาแจ้งข่าวมาแล้ว พี่ชิดจะตีครับ ปั้งตีจอดแล้วครับทีนี้ คะแนน ตามมาศูนย์ต่อเก้าอยู่นะครับตอนนี้ จุ่มเข้ามาลูกนี้โอ้ยเข้าดีมากเข้าไปต้องดีมากนะ ก็ดูนะครับว่า พี่ชิดจะตีจอดได้หรือไม่ปั้ง นี่เสี่ยหมีจะเข้าครับเขาไม่ตี ปั้ง โอ้โหเข้ามาสวยมากจะต้องนี่ เข้าเพื่อคุมโซนให้หมวดทินตี ลอยมาปั้งโอ้โหรับสองเลยตอนนี้ พี่ลีจะเข้ามาครับเหลือลูกเหลือเยอะกว่าก็จริงแต่ลูกในสนามไม่มีของตัวเองเลย โอ้เข้าดีด้วยลูกนี้ ดูนะครับ พี่ดำจะตีถ้าจอดจะได้เปรียบ ถ้าไม่ถูกจะเสียเปรียบเยอะ ตรงนี้ลอยมาก็ถูกแต่ไม่จอดครับ แต่นี้หมวดทินเขาจะตีเพื่อรับสองครับลูกลอยมาปั้ง ตีถูกทุกลูกเลย พี่ลีกำลังจะเข้ามาครับเข้ามาเพื่อตัดแต้มครับ ดูนะครับตัดแต้มได้ไหม หลุดด้วย หลุดด้วยครับ นี่คือแต้มเกมของ ฝั่ง เสี่ยหมีกับหมวดทินนะครับถ้าพี่ดำเข้ามาถ้าหมวดทินเอ่อเสี่ยหมีตีโดนก็จะเจมทันทีครับ ก็ดูนะครับเขาจะแก้เกมกันยังไง จะดูพี่ดำจะเข้ามาหาวิธีแก้นะครับ จะเจมหรือไม่อยู่ที่ลูกในมือโอ้เจมเจมแบบไม่ต้องลุ้นด้วย ก็ปรากฏว่าการแข่งขันเปตองตัดเข้ารอบสองสายบนใน หมู่บ้านพฤกษาฟ้าคามที่แจ็คจัด เป็นว่าหมวดทินเสี่ยหมีพี่จุ๋ม ทีมนี้เอาชนะทีมพี่ดำพี่ชิดแล้วก็ <laughs> จ้านางเอกชนะ เข้ารอบไปแล้ว รอบสามจ้า อืมขอบคุณครับ